สวัสดีครับ
เสียงเป็นไรอ่ะ
ปกตินะ
ปกติหาเลยไปหากินน้ำมะนาวไปจะได้ชุ่มคอ
วันนี้อยู่ใน โอเคดีขึ้นละ วันนี้อยู่ผมสองคนในเกม Minecraft part ที่
Part ที่10ใช่ไหม
ใช่ดิ
เออใช่ก็ใช่
ฮะใช่นะ
เออใช่ใช่
ถ้าไม่ใช่ค่อยว่ากัน
เออ
โอเคครับทุกคนนะ part นี้จะเป็น part พิเศษอีกแล้วนะครับทุกคนหลังที่ผมลง คลิปสร้างบ้านต้นไม้ไปน่าจะ part ที่5ถ้าจำไม่ผิด เห็นคอมเมนต์หนึ่ง FC คอมเมนต์ว่า
คอม ว่าอะไร
สร้างบ้านใต้ดินหน่อยครับ
เดี๋ยวขอดูก่อนใช่ไหมวะใช่ไหม
อยากให้พี่ทำบ้านใต้ดินครับ
โอเคโอเคขอมาอย่างนี้พี่สองคนจะรอช้าเยี่ยงไรล่ะก็ต้องจัดให้น้องๆดิ
อ้าว FC ขอมาต้องจัดให้
โอเคเริ่มไหม
จะไปขัด ฮะ
เมื่อกี้ขัดกันเฉยแล้วเมื่อกี้
จะไปขัดน้องได้ยังไง
เออ
มาโอเคเริ่มกันเลยครับ
ไป
ก็ผมอยากจะบอกนะครับว่าพวกที่คงที่ขุดผมสองคนก็ได้ไปเตรียมไว้แล้วนะครับก่อนที่จะมาถ่ายคลิปนี้นะครับทุกคนตำแหน่งที่ผมจะ ทำบ้านใต้ดินก็ตรงนี้เลยนะครับนี่เราขุดไว้ก่อนขุด
ตรงไหนดี
ตรงไหนดีวะตรงนี้เดี๋ยว ปั๊บ ปั๊บเนี่ยตรงนี้แหละคือเอาทางลงเท่าไหร่รูเดียวหรือสองรู
เอาสักสองรูไป
สองรูแบบนี้เลยนะโอเค นี่นะครับประมาณนี้แล้วก็ขุดไปนะครับปั๊บ
ไป ครับเป็นขั้นบันไดลงไปอย่างนี้อ๋อโอเคโอเค
ปั๊บ ใช่ใช่ ปั๊บ ปั๊บ
แล้วก็ลงไปอีกขั้นหนึ่ง
ปั๊บ โอ้ยผิด
ผิด
โอ้ยผิด
กูขุดให้แล้วคันนี้
มาลงมาด้วยกันช่วยกันปั๊บ
ปึ๊บ ลงไปโอ้โทษโทษ
เอา ปั๊บปั๊บปั๊บ
ปั๊บปั๊บ
ปั๊บปั๊บ
ปั๊บ ปั๊บปั๊บ
เดี๋ยวขอดูก่อนว่าพอยัง
มันพอยังเฮ้ย
เดี๋ยวขอออกไปดูก่อน
ยังนะ เอาอีกไหม เอาอีกเนาะ
ลงอีกสักชั้นหนึ่งได้ไหมชั้นหนึ่งพอดีไหมหรือว่ายัง
น่าจะพอดีนะ
เพราะว่ามันต้องเว้นหัวไว้ด้วยไง
เออว่ะ
น่าจะไปอีกหน่อยนึง
อีกขั้นเหรอ
ทำพื้นที่เอาได้ก่อนเดี๋ยวติดไฟให้
ติดเลย บ้านใต้ดินฉบับนอนโน้ตเด้งๆนะทุกคนนะ
น่าจะพอดีละ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า บ้านใต้ดินของเราสองคนน่ะมันจะแบบสวยขนาดไหนอ่ะ ถ้าเกิดว่ามันสวยก็เม้นสวยมาให้กันหน่อยนะแต่ก่อนที่แบบเราจะสร้างบ้านใต้ดินอ่ะ กดไลค์ให้กันหน่อยขอแค่พันไลค์พอได้ไหมกดไลค์อ่ะแค่กดไลค์อ่ะมันให้กันได้ไหมนะ FC น้องๆหนูๆจะได้มีแรงทำคลิป part ต่อๆไปอ่ะน้องๆหนูๆนะกดไลค์ให้กันหน่อย มา
ช่วยกันช่วยกัน
ดูบ้านใต้ดินของเรานะครับ
ความกว้างขนาดไหน
เอามึงกะเลยว่าหน้าสี่หลังสี่ขวาสี่แล้วแต่มึงอ่ะเอาแบบไหนล่ะ
เท่านี้ก็พอแล้ว
เดี๋ยวนะ
เอาแบบสี่เหลี่ยมด้วยกัน
หนึ่งสองสามเอาสามอ่ะหนึ่งสองเอากูต้องขุดไปอีกหนึ่งเอาสามใช่ไหม
ปึ๊บ
สามน้อยไปเปล่า
ฮะน้อยไปเหรอ แล้วทำแบบเป็นห้องโถเล็กๆน่ารักน่ารักอีกขั้นหนึ่งไงข้างในเอาแค่นี้ก่อนปึ๊บ
อ๋อ โอเคโอเค โอเค
ประมาณนี้นะแล้วตอนอื่นกูขอไปขุดไม้ก่อนได้ไหม
เอามาทำอะไร
ขุดไม้ ฮะ
เอามาทำอะไร
เอามาไว้ตกแต่งบ้านเล็กๆน้อยๆโอเคไหม
เอาเฮ้ย โอ้ยทำหลังคาเหรอ
เนี่ยเอ้ยนะ
เดี๋ยว
ต้องขุดก่อนขุด
ขุดหลังคาไหม
ขุดอีกชั้นหนึ่ง ขุดชั้นหนึ่ง
ขุดเฮ้ยขุดลงล่างหรือ
เฮ้ย ดินมัน ทะลุอ่ะกูขอขึ้นไปดูข้างบนก่อน เฮ้ยขึ้นมาปุ๊บจะมืดแล้ว
อ๋อไม่ละไม่เป็นไรไม่เป็นไรน็อต
ไม่เป็นไรนี่
ไม่เป็นไร ได้อยู่ได้อยู่
ปึ๊บ
ต้องขุดข้างบนใช่ไหม
ขุดข้างบน
ข้างบนแน่นะไม่ผิดนะ
ไม่ผิดไม่ผิด
เดี๋ยวน็อตมันจะออกแบบนะครับทุกคนนะผมก็ยังไม่รู้ว่าจะทำแบบไหนนะน็อตมันบอกให้ขุดข้างบนนะ
อ๋อทำไมมันหล่นอ่ะน็อต
ก็ขุดไปก่อนแล้วค่อยเอาหินแข็งทับไง
แต่มันไม่เป็นไรใช่
ไม่เป็นไร
โอเคประมาณนี้น่าจะสวยนะน็อตกูคิดว่าอ่ะก่อนอื่นเราไปขุดไม้ก่อน
ได้อยู่ ไปเดี๋ยวผมสองคนขอไป
ไป
ตัดไม้ก่อน
แต่ตอนนี้มันมืดแล้วดินอนก่อนดีกว่า
นอนดินอนก่อน
ไปนอนมานอนอุ้ย
ไม่หามความหามคังแล้ว
มีน้องเสือด้วยสวัสดีนอนด้วยกันไหม
ขอนอนก่อนแล้วกัน
<laughs> โอเคไปนอนนอนนอน
โอเคครับเช้าแล้วเดี๋ยวไปตัดไม้กัน
ลุยงานต่อเลยเช้าแล้ว
จะออกแบบบ้านใต้ดินยังไงนะรอติดตามนะครับทุกคนนะ
ไปต้นไหนดีวะต้นไหนก็ได้เอาเถอะ
ไกลๆจากบ้านดีกว่า
เหรอ
บ้านเราจะได้แบบมันดูแบบเขาเรียก
อุดมสมบูรณ์
เฮ้ยต้นไผ่นี้แกเดี๋ยวเอาไว้สร้างบ้านเดี๋ยวไปไม้ก่อนช่วยกันขุดด้วยนะ เฮ้ย
เอาหลังคาแบบ
กูเจอต้นในนี้อีกแก
คราฟหรือว่าหลังคาไม้แบบดิบๆแบบนี้เลยเอาไงดีวะเนาะ
เดี๋ยวขอลองก่อนมันต้องเอาไปลอง
ออกแบบดิบๆก็ไม่ได้แย่นะ
ใช่
ก็สวยคนละแบบเนาะ
แล้วทุกคนคิดว่าเอาแบบไหนดี เอา แบบดิบๆหรือเอาไปคราฟให้มันดูสวย ก็แล้วแต่ผมสุดท้าย
สุดท้ายก็แล้วแต่เรา
แต่ทุกคนชอบแบบไหนก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ อย่าลืมนะครับทุกคนนะดูคลิปนี้แล้วก็กดติดตามนะครับ Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับจะได้แบบมีแรงทำคลิปต่อๆไปทำคลิป part ต่อๆไปอะไรเงี้ยครับทุกคน โอเคครับช่วงนี้เดี๋ยวผมขอเวลาตัดไม้ก่อนนะครับ
น่าจะเป็นต้นสุดท้ายแล้วนะน็อต
ไง ต้นช้านี่แหละพอแล้ววะพอแล้วพอแล้วเอา
ขอโทษโทษโทษ
โอ้ย จะตัดอยู่มึงมาแกล้งอะไรเนี่ย
โอ้ยไม่ได้แกล้งมือมันลั่นนะดิ
กวนตีนแล้วมึงเนี่ยไป
มาเอาบ้านอยู่ไหนนี่
อ้าวชิบหายแล้ว
หัวทางนี้
ทางไหน
โอ้ยเนาะขาหลงมึงนี่
ตัดเพลินครับทุกคนอุ้ยดูมึงดูดิน็อต
ไป อะไร
ต้นแตงโมเต็มเลยนี่โคตรดีอ่ะแบบอุดมสมบูรณ์มากเลยอ่ะแถวเนี้ย
ตรงนี้นะไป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 เอากูกลับบ้านถูกป่ะนี่
น่าจะถูกนะ
ใช่ไหม
โอ้มีหลายอย่างที่แบบไว้ตกแต่งเต็มเลยนะ บ้านใต้ดินเราแบบต้องให้มันสวยกว่าบ้านต้นไม้เลยนะแม่ง
แน่นอน
แต่ FC น้องๆน่ารักนะยังคอมเมนต์บอกว่าสวยคอมเมนต์บอกว่าชอบ ก็ขอบคุณนะ โอเคครับทุกคน
ถึงแล้วถึงแล้วไปลงมานด ปึ๊บอย่างเงี้ยเป็นไง ไม่ค่อยเบิร์เนาะ มันดูดิบไปอ่ะเนาะ
ไม่ค่อยได้มันใหญ่ว่ะอยากทำแบบแผ่นเล็กๆได้ไหม
เป็นเล็กๆเหรอ
เพราะว่าข้างบนมันไม่ได้ทำอะไรนี่ เราทำแค่
ลองดูลองไปครับดูก่อน
ลองไปครับดูไปครับมาสองแบบนิดนึงนะเฮ้ยไม้กูอยู่กับมึงนี่หว่าเดี๋ยวกูไปด้วย
ลองแผ่นเล็กๆดูก่อนไหม
เอามาให้กูเดี๋ยวกูลองไปลองแล้วก็แผ่นใหญ่มันหนึ่งอัน
แผ่นเล็กไปลองก่อนนะ
โอเค
ได้ไหมโอเคลองไปลอง
ได้ เนี่ยถ้าแผ่นเล็กมันจะเป็นอย่างนี้ไง เนี่ย
ไหน
ถ้าแผ่นเล็ก
ว่ะ
ก็สวยนะ
แผ่นเล็ก work นะทุกคนนะอันไหนลองต่ออีก
มันดูไม่ใหญ่ไงแล้วมันโล่งอ่ะ
ลองต่ออีกดิ ต่อไหม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอเคแผ่นเล็กแล้วกัน
เนาะงั้นไปเอาแผ่นเล็กมา เร็วๆมาช่วยกันสร้างจะได้เสร็จอันนี้กูต้องตัดออกไปเนี่ย
จะตัดออกเดี๋ยวจะทำเป็นลายก็ได้นะลายรอบนอกอะไรเงี้ย
เฮ้ยน่าสนใจ
ลองดูดิลองดูดิ
น่าสนใจน่าสนใจ
แล้วกูติดไอ้ข้างนอกข้างในรอมึงก็ติดข้างนอกไป
โอเคโอเค ลองดูแล้วถ้าไม่พอเดี๋ยวค่อยไปเอาใช่ไหม โอ้ยตรงนี้ผิดนะฮะ
กูว่าน่าจะพอเนี่ย
ไม่พอว่ะหมดแล้ว
เหรอ
ไม้สีเนี่ย
ใช่เหรอ
งั้นเดี๋ยวกูไปหาก่อนนะ
เดี๋ยวกูมีอยู่เดี๋ยวลองไปคราฟก่อนว่าพอป่ะ
มีอ่ะ โอเคโอเค
โอเคนี่แหละเอาไฟออกหน่อย
โอเคโอเค
ปึ๊บ ไม่พอว่ะ
พอไหม ไม่งั้นเดี๋ยวงั้นมึงมาทำที่เหลือต่อเลยแล้วก็จะออกแบบลงไปชั้นอีกชั้นหนึ่งเหลืออะไรก็ทำเลยนะเพราะเดี๋ยวกูจะไปหาไม้รอโอเคนะ
โอเค โอเค
ไม้สีอ่อนสีอ่อน
ก็เหลือแต่ไม้สีอ่อนนะ โอเคประมาณนี้สวยงามทำท้องเรื่อง แล้วก็ต้องมีแบบประตูเหรอลองดูกัน ประตู ออกแบบยังไงดีว่าลองดูเสาดิ
คือพวกของตกแต่งเล็กๆน้อยๆอ่ะกูมีไอเดียแล้วนะ ธนัท
ฮะ
กูมีไอเดียแล้วนะ ที่ออกแบบเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ย มาครับหน่อยแป๊บเดียว
ไหนรู้ โอ้พระอาทิตย์จะตกอีกอะไหน
ปล่อยมัน นี่เอานี่ไหมครับ
โอ้ไม้สีนี้เหรอ
สีอ่อนไงถูกไหม
โอเค
มาเร็วๆเร็วๆเฮ้ยหมามันจ้องว่ะหมามันมาเห่า
อุดมสมบูรณ์ดี
มาเอามาโยนมา
อะไร โยนไปไหนอีกกันเราทำเอง
ทำเลยเหรอโอเคโอเค ได้อยู่กูว่าน็อตแต่อันเนี้ยมึงทำอะไรเนี่ย
ออกแบบเล่นไปก่อน
นะอ๋อไม่หมดเลย เป็นไง
โอเค
ได้อยู่สวยอยู่
แล้วตรงเนี้ยจะทำประตูอ่ะ
ตรงเนี้ย มีไหมล่ะ
นี่ไง นี่
อ๋อไม่ติดล่ะ
ต้อง แล้วต้องหาอะไรปิดตรงเนี้ย เนี่ยนะ
ได้อยู่
ได้อยู่นะ
เอาอันที่เหลือมา
อันนี้ปิดข้างบน
ปิดข้างบนนั่นแหละนั่นแหละสวยสวย
เป็นไง
ได้เอาอีกอันนึงกัน
เอา
โอ้ขอโทษ
โอเคเฮ้ยได้อยู่นะโน้ต
เฮ้ยสวยเลย
ได้อยู่เนี่ย
โอเคโอเค
ใช่ไหม
แจมแจมแจม
อุ้ยอุ้ยพระอาทิตย์ตก
โอ้ยยังสวย
สวยเลย ไปไปคืนนี้ก็น่าจะต้องนอนอีกคืนนึงครับ
นอนเหรอไม่หัวหามคมหางข้ามกันเลยบ่
ไม่หามหรอกหามทำไม
ไปนอนก็ได้ไอคนนอนเซา
แต่เหมือนเรา จะมีสัตว์เลี้ยงอยู่นะทุกคน
เฮ้ย
อยู่ๆจะมาเป็นสัตว์เลี้ยงของเราเฉย
แบบเฮ้ยมีดีดีแบบนี้นู่นอะไรมาอีกนะนะนะนี่ตรงนี้
มาทำอะไรอีกนาย
ไปไป
นายจ้านายจ๋าทำอะไรอีกนาย
โอเคกูนอนก่อนมานอนเร็วๆทำงานต่อ
ไปไปไปนอนก่อน อ้าว <laughs> น้องหมาจะนอนกับเองอ่ะโน้ต <laughs> โอเคนอนดีกว่า
ผ่านไปอีกคืนนะครับ
ปึ๊บ
ไป
คืนนี้เราอาจจะได้นอนในบ้านแล้วนะโน้ตเรามีบ้านใต้ดินของเราแล้วนะ
อ่ะก่อนอื่นมึงจะทำยังไงชั้นสองมีชั้นสองไหมเอาบันไดไม้ไต่ลง
บันไดไม้เหรอ
เขาเรียกว่าอะไรบันไดไม้อ่ะที่ว่า มึงเคยทำอ่ะ
เราลองไปดูกัน
เอาบันไดไต่ลง
1 2 3 4 5โอเค
โอ้สวยแล้วแค่นั้นก็เยอะแล้วเนี่ย
จะขุดลงไปกี่ชั้นน่ะ
1 2 3
น็อต
1 2 3โอเค
ขุดลงไปกี่ชั้น
เอาตรงนี้
เอาตรงกลางเลยเหรอ กลางบ้านเลยเหรอ
ไม่เอาดีกว่า
เอาตรงไหน
ตรงนี้ก็ได้
เราทำเองถอย
ทำเลย แล้วแต่มึงเลย เอาให้แบบยืนได้อ่ะ
1 2 3
มันอันนี้ไป
ฮะ
ไปอีก
ไอ้ต่อไปไงต่อไปก่อน
ไปอีกไปอีก
ก็ขุดไปอีกแต่ว่าต่อไง1 2ต่อไปด้วยไง1 2
อีกชั้นหนึ่งน่าจะพอเลย
ชั้นอ่ะ 1
3เท่าไหร่แล้วเนี่ย6ชั้นอ่ะ1 2 3 4 5 6 6
1 2 3 4 5 6
เอาแค่6ดีกว่า6
ไปแค่นี้แหละพอละสวยแล้วเอาเลย
พอละ
แต่ตอนอื่นอ่ะหาไฟให้หน่อยดีกว่า
เดี๋ยวกูไปให้มึงขุดไปก่อน
โอเค โอเคครับทุกคนเดี๋ยวผมขอขุดใต้ดินสักแป๊บนะครับทุกคนนะ
ใช่ครับ โอเคครับทุกคนข้างล่างก็น่าจะประมาณนี้แหละ น็อตพร้อมยังพร้อม ถึงเวลาที่ผมสองคนจะตกแต่งห้อง ข้างบนกับห้องข้างล่างแล้วมารอดูเลยครับรอชมเลยว่ามันจะสวยขนาดไหนนะทุกคนนะก่อนผมจะตกแต่งนะครับทุกคนกดไลค์เป็นกำลังใจหน่อย 1,000 ไลค์เกิน 1,000 ก็ได้ 2,000 3,000 4,000 5,000 อ่ะไปเถอะทุกคน แล้วก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจด้วยโอเคครับทุกคนไปน็อตขึ้นตามมา เดี๋ยวผมจะไปเอาของข้างบนก่อน นี่เดี๋ยวเอาที่นอนกับที่นอนไปด้วยนี่ดูเปิดกล่องนี่ทุกคนดูกล่องของผมที่แบบสะสมมานะ หลายอย่างเลยนะที่แบบ ไม่เคยเห็นก็ต้องได้เห็นน่ะ แต่ part นี้เรายังไม่พูดถึงเรื่องนี้นะครับทุกคนนะเดี๋ยวเราทำบ้านใต้ดินกันก่อนโอเค ไปเดี๋ยวขุดลงไปแล้วนะเราค่อยมาเก็บ ของแล้วก็ไปไว้แล้วพวกเอาของพวกเนี้ยเอาไปไว้ไหน
ของพวกไหน
เนี่ย
ของพวกนี้เอาไว้ข้างล่างเหรอโอ้ยเก็บไว้หมดให้เจ้าหมาเฝ้าไว้ก่อน
เฮ้ยกูต้องเฝ้ามึงไปก่อน
ทำไมอ่ะ
เฮ้ยไม่ต้องหรอกหมาให้หมาเฝ้าแหละ กลัวของหายแต่ลืมไป
กลัวทำไม
เรามีกันอยู่สองคน <laughs> เมื่อกี้แบบเห็นอันนี้ด้วยไง
ที่นอนอ่ะจัดตรงไหนที่นอน
เอาไปนอนข้างล่างเลยจะนอนข้างบน
แล้วแต่เองเลย
โอ้ยคิดหนักอีกแล้ว
เอาไงดีวะ เอาไงดีน็อต
ข้างล่างแล้วกันไหม
ไป
ตามมาตามมา นะ อาจจะนอนข้างบนว่ะแต่ว่าข้างล่างไว้เป็นที่ของเก็บของเพราะว่าเรา
ปึ๊บ เอา
เอาอย่างนี้เดี๋ยว
ยังไงดี
นอนข้างบน นอนข้างบน เดี๋ยวเอาของไว้ตรงมุมไหนมุมไหนนอนช่วยกูคิดดิ
มุมไหนมุมนี้ก็ได้นี่ มุมนี้ก็ได้นะ
เอาตรงนี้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 
ตรงไหน
นี่
นี่เหรอ แล้วมึงเอาไปข้างล่างของหนึ่งแล้วข้างบนไว้อีกของหนึ่งไง
โอเค
เดี๋ยวเอาของที่อะไรไม่เกี่ยวไปเก็บของข้างนอกมาต่อไป ที่มันไม่เกี่ยวอ่ะ
ตั้งของข้างบนเอาพวก
เอาพวกอาวุธ
อาวุธไว้ข้างบนของแปลกๆไว้ข้างล่าง
เอาไว้ตรงไหนดีน็อตอาวุธไว้มุมไหนมุมหนึ่งมุมนี้ไหม
แล้วแต่มึงเลือกเลย
นี่เอาไว้หัวนอนดีกว่านะตรงนี้กัน อาวุธเอาไว้ข้างบนนะอาวุธอ่ะ โอเคประมาณนี้ แล้วเตียงอ่ะเตียงไว้ตรงไหนเวลานอนนะ
เดี๋ยวมาของก่อนไอ้ห่ากลัวของหาย อุ้ยเยอะเลยอีกสอง
ก็นอนตรงนี้เลยไม่ได้บอกเข้าบ้านมานอนตรงนี้
ได้แล้วแต่มึงอ่ะแล้วมึงจะถามกูทำไมเนี่ยน็อต
เอาก็อยากรู้ไง
เอาตรงไหน
ตรงไหนดี
เอา นี่ ตรงนี้แหละเนี่ยสองอันเนี่ยใกล้ๆเอ็นชาร์จเนี่ยแหละ
enchant คืออะไรวะ enchant คืออะไร
ใกล้ๆของ อัพไงพวกของอะไร
อ๋อนี่เนาะอ่ะนี่เนาะ
วางไว้ก่อน
แล้วมึงอ่ะนอนตรงไหน
มึงไปเอาของเลย
เอาของอะไรข้างบนอ่ะยังไม่หมดอีกอ่ะ
ยังอีกนิดนึง
โอ้ตอนแล้วตรงนี้เป็นจังหวะที่พระอาทิตย์ ตกได้สวยงามด้วยนะโอ้มุมนี้ดี
กูวางไว้ก่อนอ่ะไม่รู้อะไรอะไรมั่งเนี่ย
ปึ๊บ เงียบ
หมดยังของ
แป๊บนึงแป๊บนึง ปึ๊บโอเค
วางเลย
ไป
วางไว้ก่อนอ่ะ
ไปหาอะไรตกแต่งอ่ะ
มาตามมา
ไป
ไปนี่ทางนี้ทางนี้ ใบไผ่เนี่ยจำ part ที่แล้วได้ไหมล่ะที่เราทำต้นไม้อ่ะ
ได้
อันนี้สวยอยู่เอาเลย
เอาเลยเราก็เอาตรงนี้นะ
ขุดอันล่างเลยนะตัดอันแรกเลย
ปึ๊บ
เพื่อมันจะได้แตกร่วงลงมา
โอเค
ไปอีกไปอีก
ตรงไหนอีก
ตามมาตามมา ส่วนไผ่นั้นก็ไม่รู้ว่าทำยังไงไง
ไอตัวเล็กๆกันเนาะ
นี่
หมดยัง ก็ไม่ค่อยมีแล้วนะเฮ้ยนี่
โน่น
เอานี่ดีกว่าฟักทอง
ไปดูเลย เอาไปด้วย
แต่มันแตกอ่ะทำยังไงมันถึงจะขึ้นอย่างเงี้ย
นี่ อ้าวกูไม่รู้แล้วอันนี้
มันไม่ได้โน้ต
นี่ไงเอานี่ก็ได้นี่ลูกตาลลูกตาลอ้าวเป็นเม็ดอีก
เอาไหน โอ้ยมันเป็นที่ปลูกอะดี
ศพหรือว่ามันทำได้ไหมวะ
ไม่รู้ว่ะ
เดี๋ยวมีอะไรตกแต่งอีกวะ เดี๋ยวเอาอันนี้ไปลองทำก่อน
ไป จะมืดแล้ว
กูเห็นอะไรแล้วน็อต
อะไร
ใช่ไหมวะอ้าวไม่ใช่กูนึกว่าฟักทอง
โอ้ยเนาะ
ใช่ไหมไม่ใช่
ฟักทองอะ ใช่ไหม
ไม่ใช่
โอ้กูงั้นกูเข้าบ้านเลยนะมืดแล้ว มาเข้ามาเข้ามา
ไม่ต้องนอนไม่ต้องนอน
ไม่ได้นอน ใครนอน
เอาเผื่อมึงง่วง นี่ไงนี่
นี่เจอละ
เห็นไหม
ปึ๊บ
เห็นไหม
เห็น มันคืออะไรวะเนาะอันนี้ตกแต่งตรงไหนดี
เดี๋ยวเปลี่ยนมุม
ปึ๊บเนี่ยอย่างนี้ดีกว่านะ มันคืออะไรวะกระบอกน้ำบอกกดก็ไม่ได้ วางไว้ตรงนั้นอีกอันนึง เฮ้ยได้แล้วนะแจ่มแล้วนะแจ่มแล้วนะบ้านใต้ดินของเราสองคนแจ่มแล้วนะ เป็นไงน็อต ได้ยัง วางอันนี้นึง ปึ๊บ
มึงไปทำเตาหน่อย
ทำเตา
ขาดเตา
ทำยังไงเตา
เอ้าหินไง
หินอ๋อโอเคหินอยู่ข้างล่าง
จำไม่ได้อีกโอ้ยหนอ
หิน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 
แล้วกูไปเอาไปดูอุปกรณ์อะไรก่อนเผื่อมัน มีอะไรทำได้อีก
หินหินหินเตาเตาเตา
ได้ไหม
ปึ๊บ หนึ่งไปหนึ่งได้เอากี่อันนะ
ฮะ
เตาเอากี่อัน
เอาสองไว้ล่างหนึ่งบนหนึ่งเอามาก่อนสอง
หนึ่งสองเฮ้ยแต่ว่ามีอันนี้ด้วยนะนี่
โอเคพอก่อน เฮ้ย
อันเนี้ย
ทำได้อะไรได้บ้างอะลองเอามา
หนึ่ง สองสองอันก่อนเนาะลองก่อนอ่ะเตาไว้ตรงไหน
เฮ้ยป้ายบ้านป้ายบ้านอย่าลืมป้ายบ้าน
ไปบ้าน
นี่
เอาไหนดี
เอาสีขาว
หนึ่งพอ
พอโอเค
อ่ะเอาเตาไว้ตรงไหนเตาอ่ะ
มาเอา เอาเตามาเอาเตามา
ฮะ
เอาเตามา
เอาเตาให้มึงอ่ะ
วางไว้ก่อนมึงวางตรงไหนก็ได้ ลองจัดเองอ่ะลองจัดเอง
อ่ะโยนให้มึงเลย
เอาบอกให้จัดก็บอกจัดอีกเอา
เอาก็มึงจะเอาก็เลยโยนให้เลย
วางไว้ก่อนนะ
โอ้โหเท่ว่ะ
วางไว้ก่อนวางไว้ก่อน
ไปไหนอ่ะ
เอาวางไว้ก่อนไง แป๊บนึงเนาะใจเย็นใจเย็นเอาอีกอันนึงอยู่ไหนอ่ะ
ก็ไม่รู้
มึงให้กวนเดียวเอง
ก็มึงเอาไปแตะนู่นหรือเปล่า
เอาผิดอันอีก กูมาวางทำไมตรงนี้วะ อยู่นี่อยู่นี่
กูก็งง
โอเคน็อตเดี๋ยว ผมขอเวลา ตกแต่งบ้านก่อน เดี๋ยวพอเสร็จ รอดูคลิปให้จบนะครับทุกคน
โอเคครับทุกคน ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับบ้านใต้ดินหลังแรกของเราสองคนนะครับเดี๋
ใช่แล้วครับทุกคน
ยวเราไปรีวิวกันเลยดีกว่านะทุกคนว่ามันจะเป็นยังไงว่ามันจะสวยขนาดไหนก่อนจะไปดูกดไลค์ด้วยนะกดไลค์ด้วยนะไป
โอเคครับตามมาเลยทุกคนนี่ทางเดินก็จะประมาณนี้แหละอาจจะเดินปวดขาหน่อยนะเพราะว่ามันลงมาลึกเปิดประตู เปิดประตู นี่เป็นไง นี่ครับสองฝั่งนี้
เข้ามาก็จะเจอที่นอนก่อนเลยนะครับเขียวๆแล้วนี่ก็เป็นที่เก็บของนะครับแล้วก็ไม้ไผ่ที่เราไปเก็บมาแล้วก็มาตกแต่งห้องนะทุกคนนะ
ที่เก็บ ของ ใช่ ใช่ครับทุกคนฝั่งนี้เช่นกันครับนี่
นี่
ดู
ที่เก็บของครับไม่มีอะไรครับไม่มีอะไรแล้วนี่ก็เป็นกระถางอะไรก็ไม่รู้ผมก็ยังไม่แน่ใจ ผมคิดว่ามันเป็นกระถางเก็บผลิตภัณฑ์หรือผลผลิตของต้นหญ้าต้นไม้ต้นผัก
มึงรู้ได้ไงอ่ะ
เดาเอาไง
โอ้ยถามคนดูดีกว่า
ถามคนดูดีกว่า
มันคืออะไรคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับทุกคนนะ
คิดจะรีวิวแต่ยังพูดไม่คล่องแบบนี้ก็ไม่เอานะครับ
เหนื่อยใจไปลงข้างล่างดีกว่านี่บนไดครับโอเคครับข้างล่างก็จะเป็นพวก เขาเรียกว่าอะไรครัว
เป็นครัว
เนี่ยแค่นี้แหละไม่มีอะไร
ไม่มีอะไร
ผมลืมบอกเลยนะครับนี่พวกเตานะครับตอนแรกผมทำไม่เป็นก็น้องๆก็ คอมเมนต์มาบอกว่าทำอย่างนี้ทำอย่างนี้และที่สำคัญจำได้ไหมที่ผมทำบ้านต้นไม้ผมจะทำกระจกแต่ทำไม่ได้แล้วก็รออ่านคอมเมนต์แล้วคอมเมนต์บอกว่าวิธีทำคือรอดมา
ไหนลองทำ
มีไม้ไหม
ฮะ
นี่มีไม้อยู่วิธีทำคือแบบถ้าไม่มีหิน ถ้าไม่มีหินก็เอาเป็น ไม้แทนผมก็เลยลองดูแล้วก็เอาทรายไว้ข้างบนนี่ปุ๊บมันก็จะโหลดอย่างงี้รอดูดิรอดูนี่จะโหลดปุ๊บพอโหลดปุ๊บ
โหลดปุ๊บโหลดปุ๊บ
ปุ๊บ
โหลดปุ๊บ ก็ได้กระจกมาปั๊บ
มันก็ได้กระจกมึงเอากระจกออกมา เอากระจกออกมา
แล้ว
เราลองวางตรงไหนก็ได้วางให้เขา
วางบนหัวมึงได้ไหมล่ะ
ไม่ได้มึงวางตรงพื้นดี
โอเคนั้นวางตัวนี้โชว์เดี๋ยวไปกลางบ้าน
นั่นไง โคตรสวยภูมิใจอ่ะ ได้อันเดียวนะ
ภูมิใจที่ตัวเองครับเป็นแล้ว
คือแต่ว่ามันได้อันเดียวนะครับทุกคนเพราะว่าผมมีฟืนหนึ่งอันอยู่ไงอ่ะเดี๋ยวเก็บดีกว่า เอ้า ทำไมแตก
ไม่หู
เอาทุกคนทำไมมันแตกอ่ะมันเก็บไม่ได้เหมือนอันอื่นบ่
ต้องถามคนดูอ่ะ
โอ้คอมเมนต์บอกกันหน่อยครับทุกคน
โอเคงั้นก็คงไม่มีอะไรมากแล้ว
ไม่มีอะไรแล้ว ก็ประมาณนี้แหละบ้านใต้ดินผมอ่ะถามว่าทำได้อีกเยอะไหมทำได้อีกเยอะแต่แบบมันจะเกินไปไงมันจะเก่งเกินไปอ่ะ
โอเคงั้นเราก็คงจบคลิป กันเพียงเท่านี้นะทุกคนนะ
สำหรับการสร้างบ้านใต้ดินนะครับทุกคนนะถ้าชอบกดไลค์นะครับใช่กดแชร์ครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ part หน้าอยากให้ทำอะไรหรืออยากทำแนวคอนเทนต์อะไรในเกม Minecraft ก็คอมเมนต์บอกกันได้ครับทุกคนนะ
ไว้เจอกันครับ